ทุกเช้าเหมือนเดิม ก้าวเข้าสู่กรอบที่คุ้นเคย แสงไฟสีขาวนวลส่องกระทบโต๊ะทำงานเดิมๆ ความคิดสร้างสรรค์ถูกบีบรัด เธอรู้สึกราวกับถูกผนึกอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม ที่มองเห็นโลกภายนอกเพียงแค่ภาพเบลอๆผ่านหน้าต่างเล็กๆนั้น
แต่แล้วแสงสว่างก็ฉายขึ้น แววตาของเธอลุกวาวด้วยประกายแห่งการค้นพบ เธอตระหนักว่ากรอบเดิมๆไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต โลกภายนอกมีโอกาสนับล้านรออยู่ เธอตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ทะยานออกจากกรงขังแห่งความเคยชินนี้
วันนี้เธอสร้างโลกการทำงานใบใหม่ที่ไร้ขีดจำกัด อิสระทางความคิด อิสระในการใช้ชีวิต ทุกวันคือการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่ง แต่คือความสุขที่ได้สร้างสรรค์ ทลายกรอบการทำงานคือการปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริง คุณล่ะ พร้อมจะก้าวออกจากกรอบเดิมๆแล้วหรือยัง